สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Potion Craft ครับผม และนี่ก็เป็น part ที่ หก ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยผมอัดมาก่อนหน้านี้ แต่พอดีผมมาลืมสลับจอ <laughs> มันก็เลยไม่ติดมามีแต่เสียง ผมก็เลยไม่เป็นไร เราเล่นไปแล้ว เราก็มาต่อกันเลย part นี้อาจจะข้ามๆนิดนึงนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะ ก็นี่ครับ เอ่อ สิ่งที่ผมได้ไปทำมาก็คือ เอ่อ part ที่แล้วเนี่ยซื้อวัตถุดิบครับผม แล้วก็ทำการ เอ่อ คิดค้นสูตรน้ำยาใหม่ครับผม ซึ่งนี่ครับ เราจะมาดูกันว่าผมนี่ได้สูตรมาเยอะมากครับผม ก็เอาคร่าวๆเนาะ ดูในหน้าหนังสือสูตรแล้วกัน ก็คือจะมี ล่องหนเนาะ แล้วก็จะมีที่เป็นน้ำยาบ้าคลั่งครับผมที่มาใหม่ แล้วก็จะมีลอยตัวครับผม แล้วก็ เอ่อ นี่ครับ มึนงงครับผม หลอนประสาทนะฮะ ที่เราตามหากันมาหลาย part มากว่ามึนงงมันเอาตรงไหนวะอะไรเงี้ย โอเค แล้วก็จะมีอันหนึ่งครับผมที่เป็นสูตรเขาเรียกว่าน้ำยาราคะครับผม อืม นี่ครับ ที่เราได้มานะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็พร้อมแล้วครับผม เราก็เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ไป เขาบอกว่าไง สวัสดีนักปรุงยา จะซื้อขายอะไรหน่อยไหมครับผม ไปดู โว้ ท่านกำลังจะขายนี่ให้ข้าหรือ น่าสนใจดีนี่ ข้าขอสักหนึ่ง สักหนึ่งอันแล้วกันนะ อืม สิบหกครับผม โอเค สวยครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ไปต่อเลยละกันนะ จบบทสนทนาครับผม ตอนนี้เรามีน้ำยาน่าจะเพียงพอนะครับผม แต่ว่าวัตถุดิบพอไหมนั่นอีกเรื่องครับผม เขาบอกว่าข้ามีพื้นที่บนแขนนะ ข้ามีผื่น <laughs> อ๋อ ขอโทษที ขอโทษที ข้ามีผื่นบนแขน ถ้ามียายาอะไรรักษามันได้ไหม เฮ้ย แน่นอนเลยเพื่อน ถ้าท่านต้องการสิ่งนี้แล้วก็ เดี๋ยวนะ ข้าจะไปเอาหัวใจมาให้ท่านนะ โดยการที่ข้าต้องเริ่มจากนี่ครับ อืม บทครับผม เราไม่มีแบบเร็วนะ เพราะว่าเราลบ เราต้องเอาสูตรไป ไปใช้กับสูตรที่มันยากกว่านะฮะ เดี๋ยวกันนะ ไปทางไหนอะ ออกขวาสิ อยู่ไหนอะ เออ นี่ไง โอเค จำไม่ค่อยจะได้นะ มา รอบนี้ไม่มีพลาดแล้ว ทุกคนจะได้ดูพร้อมๆกันแล้ว ปั๊บครับผม เสร็จสิ้นการปรุงครับผม ไป ปรุงกันสดๆใหม่ๆครับ แน่นอน ข้าต้องพอใจในสิ่งนี้แน่นอนนะผม ป้ายสิบห้า โห ก็ถูก ต่อไปครับ มานาของข้าเหลือน้อยเหลือเกิน ข้าต้องการฟื้นพลังเวทมนต์ เอาได้สิท่าน อยู่ไหนอะ พลังเวทมนต์อยู่ไหนวะ โอ้ my god พลังเวทมนต์ นี่นะครับ มานาครับผม ไป มานา let's go โอ้ย ปังย่าผิดไปหน่อย โอเค สามสิบครับผม มาหน้าข้าวของข้าเหลือน้อย อ้าว เหมือนกันหรือ ทำไมท่านไม่มาฝากกันซื้อล่ะ เดี๋ยวข้าทำสักไว้สักสามอันแล้วกัน ช่วงนี้นักเวทเข้าร้านบ่อยเนาะ ปั๊บปั๊บ ผมยังนะ ข้าขออีกทีนึงกัน อืม สี่สิบแปดก็ยังดีครับผม แต่ว่า คนขายเห็ดเหรอ ไหนมาดูสิ โอ้ย เห็ดแม่มด อยากได้จุง เห็ดแม่มดเนี่ยมันสำคัญมากผม มันเอาไว้ทำอะไรบางอย่างครับผม แต่ตอนนี้เราต้อง ยอมขายมันไปก่อนนะ เพราะว่า เอ้ย ยอมซื้อครับผม เวท โห แปดสิบสี่อ่ะ เฮ้ย ยังดีกว่า ท่าน ท่านนี่โกงเงินข้ามาก ต้นแอปเปิลของข้าไม่ค่อยออกผลเลย บางทีข้าน่าจะบำรุงมันด้วย บางอย่างที่พิเศษครับผม เรามีงอกงามไหม โอ้ my god มีงอกงามครับผม นี่งอกงามแบบนี้ครับผม เราก็ต้องปรุงไป ปรุงไปครับผม งอกงามไป เอ้า ไม่ใช่เหรอ ตายแล้ว ข้าคงไม่มีหรอก ลบดาวข้าไปเลย ข้าอยากนำดาบของข้าชุบยาพิษได้เร็วที่สุด ศัตรูของข้าน่าจะคร่ำครวญอย่างทรมาน เฮ้ย ท่านมาถูกทางแล้ว ข้าไม่มียาพิษ แต่ว่า ข้าทำให้ท่านได้ แป๊บนึงนะ ขอเวลาข้าทำแป๊บ แน่นอนครับ เราต้องออกสายเต็มกำลังแน่นอนครับผม อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ กระดิ่งไฟครับผม ของดีๆทั้งนั้น เอาไปเลย รีบเลย รีบคนให้ท่านเลย เดือดเลยครับผม เดือดแน่นอนนะครับผม ไป อยากได้ใช่ไหม ยาพิษเอาไป เฮ้ย วางไม่ลงตรง วางไม่ตรงลง อะไรครับเนี่ย ปังย่า โห ลบสามสิบเลยเหรอ สงสัยเอาไปฆ่าใครสักคนนะผมเมื่อกี้ ข้าต้องไปสังหารยักษ์ลาวาท่านมีอะไรช่วยเหลือในการต่อสู้บ้างไหมล่ะ เฮ้ย ข้ามี น้ำแข็งไง ยักษ์ลาวาก็ต้องโดนน้ำแข็งสิจ๊ะ เอาไปเลยยี่สิบครับผม ต่อไปข้าอยากเข้าไปในห้องแบบไม่มีใครสังเกต รอบเลนส์น่ะไม่มีปัญหา แต่ประตูนี่สิติดกรหนาแน่นชะมัดจะทุบให้พังก็เสียงดังกันไป มีความคิดอะไรดีๆไหม เฮ้ย นี่ท่านจะกำลัง ใช่ไหม ข้ารู้เลยว่าท่านกำลังจะต้องล่องหนไปขโมยของใครสักอย่างหนึ่งครับ ท่านเป็นคนไม่ดีนะ แต่เราก็ขายน้ำยาให้ท่านเพราะว่าเราอะไม่ดีกว่าท่านเยอะเลย ไป เอ้า ทำไงดีล่ะ ล่องลอยเหรอ ล่องลอยก็ไม่ได้ครับผม อยากเข้าไปห้องแบบไม่มีใครสังเกต ก็ ล่องหนไง แต่เสียงกร นี่ดิ หนาแน่นชะมัดจน จะถูกไหมเฮ้ย หรือว่า ใช่ มันต้องใช้กรดป่ะ เอาแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้กรด ต้องใช้กรดดิ ปรับเข้าไป โอ้โห เสียดายไม่ได้ต่อรองอ่ะ โอ้โห <laughs> เป็นคนชื่อเสียงคือติดลบจัดๆ ไปนอนกันครับผม โห แฮปปี้มาก หลังจากที่ทำสูตรมาก็ได้มาเยอะ ก็เลยทำให้เราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ในทุกๆวันนะ ไป เราไปเก็บวัตถุดิบกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย เห็ดนี้มันสำคัญชะไหนมากๆ เห็ดแม่มดเนี่ยสำคัญนะเนี่ย ไปจ้า โอ้ ขายแรกแล้วเหรอท่าน อื้อหือ แซฟไฟร์หิมะงะงะครับผม เราจะไม่เอานะ รู้สึกแบบ อืม ข้าไม่ต้องการ โห เนี่ยนะข้าอีกอะ ข้าอยากเข้าไปในห้อง โดยไม่มีใครสังเกตรอบเลนส์นะ ไม่มีปัญหาหรอก แต่เสียงก่อน เอ้า อีกแล้วเหรอ คนเดิมนะ เอาไปอีก อีกหนึ่งกฎ ไป ไหนๆชื่อเสียงข้าก็ไม่มีละ ข้าก็จับเยอะไปแล้ว เอ้ย ตายแล้ว โห เจ็ดสิบสาม หุ้ย ติดลบอ่ะ แย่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  ข้าปวดฟันมาก ตอนนี้ปวดแทบทนไม่ได้เลย มีอะไรช่วยข้าบ้างได้ไหมล่ะ เฮ้ย ช่วยท่านเหรอ ข้าต้องมีหัวใจให้ท่านนะ ปวดฟันใช่ไหม ฮีนไหม ฮีน อืม ตับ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  ตำเข้าไปครับผม แล้วก็ใช้เป็นโบทาดา อือหือกระแทกเข้าไป ไป ฮีน ฮีน เออ ฮีนเลย โอเคครับผม เราไปขายกันนะครับ เอาไป รับรองท่านหายปวดฟันอย่างแน่นอน ข้าไม่ได้หลอก ต่อไปครับ ต้องการน้ำยาที่มอบพลังเวทมนต์ให้ข้า เอาแน่นอนเลย โอ้ย ข้าก็ต้องไปทำเวทมนต์ให้ท่านนะสินะ อ้าว ข้ามีอยู่แล้ว จะบ้าหรือ ที่ข้าทำไว้เยอะเลยไงตอนนั้นเนี่ย สามสิบครับผม โอเค เฮ้ย มาขายดอกไม้อีกแล้ว โอ้โห ไม่มีถูกเลย บ้าบอที่สุด มีราคาขึ้นด้วยครับผม เฮ้ย อันนี้เราต้องขายขายไป เรามีค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงครับผม ต่อรองครับ อื้อหือ ได้สิบเจ็ดนะ โอเค กลับ ข้าต้องเดินผ่านสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง มันเดินอ้อมไปไม่ได้ ทำให้มันเดินข้ามมัน ทำได้เพียงต้องเดินข้ามมันเท่านั้น แต่ข้าบินไม่ได้ ถ้าข้าเข้าไปใกล้จะต้องถูกมันเห็นและจับกินแน่ เฮ้ย ข้ามีน้ำยาบินบินอยู่นะ นี่ครับ หูร้อยหนึ่งเลยเหรอ นี่มันคุ้มค่าเหลือเกิน โอ้โห แตก แตกไหม ร้อยสิบสาม อู้ ข้าอยากเข้าถ้ำโดยไม่มีใครเห็น ท่านมีน้ำยาอะไรที่ช่วยข้าบ้างได้ไหม เข้าไปในถ้ำเหรอ จัดไป ท่านจะไปถ้ำอะไรอะ อย่าบอกนะท่านเป็นคนไม่ดีนะ เฮ้ย เป็นคนดีอยู่ ข้าอยากเก็บสมุนไพรในป่าตอนกลางคืน ข้ามองไม่เห็นความมืดหรอก แต่มือสองข้างข้ายัง เอ่อ เก็บสมุนไพรเต็มกำมือ จะให้ถือตะเกียงคงไม่สะดวกนะฮะ อ้าว แสงสว่างเลย แสงสว่างข้าต้องทำให้ท่านก่อนนะ เอ่อ ต้องเป็นขึ้นนะฮะ ขวาก่อนแล้วกัน แล้วก็ขึ้นนะผม ขึ้น โอเคบดเข้าไปครับ แล้วเราก็จะต้องใช้อันไปทางซ้าย เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ นี่ครับ เอ้ย นี่ครับ ไป โยนลงไปเลย ไม่ต้องบด แสงสว่างราคามีเยอะ จัดมา ไป อือปังย่า เออ ปังย่ารัวๆครับผม ไป เอาวะ ผมสวรรค์เพิ่ม ข้าต้องลงจากเขาโดยรวดเร็ว และต้องปลอดภัยด้วยท่านคงจะนึกทางช่วยเหลือออกใช่ไหม ลงเขาเหรอ ลงเขา ลงเขา มันต้องบินดิ มันต้องบินครับผม จังหวะนี้ต้องบินแล้ว จังหวะนี้ต้องบินแล้ว บิน โอเค บินไปเลยครับผม วิ่งร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง หมด ลูกค้าหมด นอนเลยครับผม รออะไร อื้อหือ บอกเลย มาเลยหนังสือสูตร ข้าต้องการมาก ท่านมาช่วยขายหน่อย ท่านนักปรุงยาที่อยู่ต่างอำเภอ อุ้ย อะไรนะ โอเค ไป ขายของ อุ้ย อีกแล้วเหรอ โอ้โห ดู อื้อหือ คิดตันไม่ขลา นั่นแน่ อะไรเนี่ย น้ำยา โอ้โห สุกสกาว หนังทองทาทองแท้ เอามาอย่างละอันละกัน ต่อรองครับ โอ้โห แต่แพงอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรค่าหาเงินได้ ร้อยยี่สิบครับผม ไป ข้าอยากขัดถูดาบของข้าด้วยบางสิ่งที่ทำให้อันตรายยิ่งขึ้นนะ ขัดถูดาบเหรอ จัดไปน้อง อุ้ย ไม่มีกฎ เฮ้ย มี นี่ น้ำยาพิษขนาดอ่อน เอาไปสามอัน สี่อัน ห้าอันเลยละกัน ทำเผื่อไว้ ทำเผื่อไว้ก่อน เฮ้ย โห ต่อรองผิดพลาด โอเคครับผม โห เคยเสียงชื่อเสียงเรามาก้าวนะครับผม สวัสดี ข้าเป็นคนช่างคิดและรู้ไหมความคิดปราดเปรื่องที่สุดมักเกิดขึ้นข้าตอนหลับครับผม ข้าจะต้องบังคับตัวเองให้หลับทุกครั้งที่ ที่ต้องการไม่ได้จะทำยังไงดี น้ำยานอนหลับเหรอ เฮ้ย น้ำยานอนหลับ เนี่ย เอาวะ เราต้องไปวะทุกคน let's go ไปไงเดี๋ยว นี่ครับ อื้อหือ ไม่เห็ด ไม่ได้ เราต้องใช้แบบเบสิก ออกขวาลงล่าง ลงล่างออกขวา ลงล่าง ใช้นี้ลงล่าง นี่เลย นี่เลย ลงล่าง ตามเข้าไป แล้วก็ออกขวาครับผม ออกขวา นี่ครับ โพธารา รัวๆ โบทาราน่าจะใช้ประมาณอันนี้ อันที่สองเนาะ สาม น่าจะใช้สี่อันปะ นี่ครับสี่อัน พอดีเลย ได้หลับพอดี เฮ้ย เดี๋ยว ตำผิด ฮัลโหล ตำอากาศครับผมเมื่อกี้ ไปแล้วครับผม มาแหวนมาแล้ว อื้อหือ สวย พึบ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  โอเค เดี๋ยวข้าไปลบสูตร ยาพิษออกก่อนนะ เพราะว่าไม่ต้องใช้แล้ว ใช่ ข้าก็ต้องบันทึกสูตรนี้ แล้วก็น้ำยาเราหลับมา โอเค อยากหลับแล้วรู้จักสูตรก็จัดไปเลยครับเพื่อน อืม สามสิบ ภรรยาข้าไปด้วยกันได้ดี เว้นเสียแต่ เออ เอาเป็นว่าข้าอยากใส่ใจกันและกันให้มากขึ้นในบางเรื่อง ข้าน่ะไม่มีปัญหาหรอก แต่นางสิไม่เคยมีอารมณ์ ท่านมีอะไรช่วยได้ไหม อย่างพวกยาเสน่ห์ ได้สิครับผม นำน้ำยาราคาเอาไป ราคาชนิดอ่อนด้วยนะ โอเค อุ้ย มีแล้วครับผม สินค้า สินค้าที่ข้าต้องการมีไหม ฮัลโหล ตอนนี้ ตอนนี้ราคาวัตถุดิบกันบ้าง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า โอ้โห ขาดเยอะอยู่นะ ข้าต้องทำการซื้อ โห ราคาค่อนข้างแพงนะครับผม บาย โอเค แค่นี้พอ ไปต่อเลยครับ เขาบอกว่าอะไร ได้ยินไหม มีน้ำยาบางอย่างที่ทำให้ผิวหนังแข็งเหมือนหินจริงหรือท่าน ท่านมีบ้างไหมล่ะ น้ำยาศิลาเนี่ย น้ำยาศิลาอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ เอาไปสัก ปรุงไปสักสองขวดก่อนละกัน ไป ผิวท่านจะแข็งเหมือนเพชรเลยแหละ อุ้ย โห เสียดาย กดพลาดไปทีครับผม ข้านอนไม่หลับและกังวลเครียดมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว ข้าผ่อนคลาย จะผ่อนคลายสักนิดก็ยังไม่ได้เลย บางทีท่านอาจช่วยข้าได้นะครับผม ช่วยให้ท่านนอนหลับนะหรือ มันเป็นงานของข้าเลยแหละ เอาไปนอนหลับ อื้อหือ เราลองหลับสนิท หลับเต็ม อุ้ย โห กดผิดอะ โอเค ปังย่าครับผม กดรัวๆ ข้าต้องการธนูน้ำแข็ง ได้ยินว่ามันมีประสิทธิภาพมากมากมากน้ำแข็งอ่ะ จัดไป อ่า น้ำแข็งเราต้องทำเองนะ แป๊บนึงนะท่าน ถ้าข้าจะผสมให้ท่านเดี๋ยวนี้แหละ บาย โห แย่แล้ว อืม เอาเป็นนี่ครับ โบทาราครับผม อืม โบทาราถึงกับ โบทารานี่ค่อนข้างใช้เยอะนะ เออ โบทาราอีกทีหนึ่ง ไป น้ำแข็ง ปืดเข้าไป โอเคครับท่าน ข้าไม่น้ำแข็งไม่ท่านละ โห แต่ท่านจ่ายค่าถูกมากเลยเนี่ย ข้าอุตส่าห์ไปผสมให้ท่านสดๆเลย ข้าเป็นนายพรานแต่ระยะหลังนี้สายตาข้ามันย่ำแย่ลงทุกทีบางครั้งถึงกับมองไม่เห็นเลยว่ากำลังยิงไปที่ไหนท่านมีอะไรช่วย ทำให้ ทำอะไรกับสายตา ทำอะไรวะ ทำอะไรสายตา อ๋อ นี่ไง น้ำยาตาทิพย์ โอ้ เรามีว่ะ ของจริง ของจริง ไป อื้อหือ กำลังจะสีความนิยมเนี่ย อื้อหือ ไปนอน ทุกคนครับนอนกันครับผม โอเค ตอนนี้เราก็นอนเสร็จภายในหนึ่งวันนะผม เราก็ไปเก็บวัตถุดิบหลังบ้านนะฮะ โอเคครับผม ไปขายของต่อกันดีกว่า เฮ้ย มาแล้วกระเป๋าค่ะ อู้ กระเป๋าไม่ลดราคาดูหู แต่อันนี้มันแพงมากเลยอะ สูตรเกลือชีวากับสูตรเกลือลบล้าง ชีวาคืออะไร ชีวาจะมีเพิ่มชีวิต จะเพิ่มพลังชีวิตเหรอ เอานี้แล้วกัน เอาไปสัก แปดร้อย หมดตัว เก้าร้อยสิบ เออ เอาวะ เอาไปห้าสูตรก็พอไหม ตกลงค่าต่อรองท่าน โอ้โห ค่าขอกลับก่อนนะ เออ หกร้อย เอาวะ อื้อหือ สูตรค่านี่แน่นมากเลย อืม พอ มาเลย ได้ยินว่ามีน้ำยาบางอย่างทำให้ผิวหนังแข็งเหมือนหิน เอ้า แน่นอนเลยครับเพื่อน แข็งเหมือนหินแล้วข้ามีอยู่แล้ว นี่ไง แข็งเหมือนหินไหมล่ะ สีลา เฮ้ย กดผิด บ้าบอ โอเค สี่สิบห้า ข้าอยากวางกับดักที่ทำให้ผู้บุกรุกติดหนึบอยู่ที่ไปไหนไม่ได้ ข้าจะประดิษฐ์กับดักเอง แต่ต้องการน้ำยาสักอย่างที่ทำให้มันเหนียวหนึบหนับนะจ๊ะ นั่นก็คืออยากย่ายแมงมุมหรือเปล่า ข้าต้องลองดูก่อนนะจ๊ะ ใช่จริงๆด้วยครับผม อุ๊ย เรา เราทำสุดท้ายแล้วนะ โอเค สามสิบหก ทำไมไม่บวกชื่อเสียงเขาเลย ข้านอนไม่หลับและเครียดมากครับผม อ่า ยานอนหลับนั่นเอง ไป ข้าจะต้องนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แน่นอน อุ้ย คนขายสมุนไพรไม่เงี้ยว อะไรครับเนี่ย อุ้ย โมลาลา โอ้ ราคาขึ้นเลยจะบ้าแล้วไม่เอา ลาก่อย ข้าปวดฟันมาก ตอนนี้แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยครับผม โอ้ย หัวใจต้องมาเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวข้าไปปรุงให้ใหม่นะ สดๆร้อนๆเลย นี่ ปั๊บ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  แล้วก็โมทารา นี่ โมทาราครับผม อืม คน เดี๋ยวข้าจะทำการบันทึกสูตรแล้วแหละ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้ข้ามีแบบคีย์ลัดเยอะ อืม สิบสี่ ขุนศึกจอมเวท อยากได้น้ำยาหลายอย่างมาช่วยฟื้นพลังมานาในการต่อสู้ โอ้โห เอาวะ น้ำยามานาเราก็มี น้ำยามานาน่ะ ไป ขุนศึกจอมเวทครับผม เออ อะไรเนี่ย ฟืนที่บ้านข้าเปียกชื้นไปหมด ท่านมีอะไรช่วยจุดมาบ้างไหม เฮ้ย ข้ามีไฟ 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 ข้ามีไฟครับผม นี่ ไฟ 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 ข้ามีไฟ เดี๋ยวดูนะ ในนี้ไม่มีนะ ช็อตคัท โอเค เราต้องไปทำมานะฮะ กระดิ่งไฟดิ มันชื่อมันก็บอกอยู่ กระดิ่งเฮ้ย เทนอมอไปก่อน กระดิ่งไฟ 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 แล้วก็กระดิ่งไฟทีหนึ่ง โอเคครับผม ไป ปับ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  ข้าจะบันทึกสูตรซะ โอเค ข้าได้มาแล้วท่าน ไฟน่ะ โห ปังย่า ปังย่าแบบกว้างมากบอกเลย โอเคครับผม มา ข้าปลูกต้นไม้ไว้ในสวนมันโตช้าเหลือเกิน มีวิธีใดที่ทำให้มันโตไวๆไหมล่ะ นี่ครับน่าเติบโตเอาไป โอเค ขาย ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับมาอัพเวลกันก่อนนะครับ อืม รัศมีการต่อรองการค้า อืม ราคาดีขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อรองได้เพิ่มสูงสุด อันนี้ก็น่าสนใจนะ โอเค เราก็จะต้องไปนอนนะผม ไปนอน โอเคครับผมก็ตัดจบ part แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วเรามาต่อกัน part หน้านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ